สวัสดีจ้าทุกคนพามาเดินดูเขาน้ำลมแรงแรงดูเมื่อเช้านี่ยังตือยืนตรงงตะแงงอยู่เลย ลมมาเมื่อกี้นี่ลูบหมดเลย ฝนทั้งฝนทั้งลมผุดนอนหมดเลย ทั้งให้ปูว่าฟาบหมดขนาดอันนี้ต้นยังทันออกนะเนี่ย
ปู
อันนี้ยังไม่ทันออกนะเพิ่งแต่ ยายลักมองเออนี่เป็นมันอย่างนี้แหละมา ตอนสายๆนะ ฝนตกมากระแทกบาดเดียวก็ลมแรงด้วยโอ้ หักแท้ๆเขาแมวน้ำกันแล้วตอนนี้ที่ตกมาหาพระแสงอะไรก็ไม่รู้ฝุ่นมืดมาอีกเลย โอ้ มาเดินเลาะดูน้ำ เตรียมตัวเปิดน้ำได้แล้วเนี่ยนี่ งาอ่าเขา มันงามไม่เสมอเนาะตรงนู้นน้ำไม่ขาดก็งามงามลมนอนไปแล้ว ตรงนี้เกาะไม่ทันไอไม่มีน้ำแช่อยู่ที่ว่าหายไปนั่นแหละ พร้อมก็ให้ตรงนี้เลยปกติเขาวันวันเดียวกันนะมันจะออกพร้อมกันเหมือนอันนอนเลยแต่ครั้นี้ อันนี้ไม่มีน้ำแล้วก็ให้นี่ก็ไม่มีน้ำแล้วก็ไปอันนั้นก็ไม่มีน้ำครึ่งให้ ก็เลยเป็นสภาพนี่แหละอันนุ่นออกรวงจนจะใส่น้ำนมแล้วนอนไปแล้วอันนี้ยังทันออกเลย อันนี้ก็ยังไม่ทันออก ไปข้างใต้นู้นก็เป็นสีลำล้อมลำแหลม โอ้ย ฝนปีนี้เป็นยังไงก็ไม่รู้ เดินมาได้สองอย่างได้นี่เดี๋ยวจะให้พ่อบ้านลงดู ถ่ายด้วย ลงดูถ่ายด้วย ไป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 กลางไปกลางนาเพราะว่าเดี๋ยวฝนจะมาอีกแล้วหนึ่งมืดมาแล้วจะทันบ่บุเลาะดูน้ำทุกคน จะพอปิดไว้หรือจะพอเปิดได้ละมั้งโอ้ บูทขาดเดินน้ำเข้าบูทอีกแล้ว คุณนะ เขายังไม่ทันออกเลยลมแล้ว ลมแรงมาก ชุป่า น้ำยังไม่ขาดป๋ากำลังจะทอด้วยนี่เนาะตาเนาะ ป๋าจะทอลงบ่อเขา
อืม
ว้ามืดมาแล้วทุกคนเอ้ยทันไหมล่ะ บัดที่นี่ ไอตอนนี้ก็ยังปล่อยๆอยู่เด้ น้ำล้นขนาดแสะๆเลย เดี๋ยวจะได้ต้องไม่ได้เปิดออกแล้วมั้งข่าวออกแล้วโอ้ยอันนี้เลยเนาะเขาเรียกว่าเขาแก่นเนาะ <laughs> มันไม่สูงเหมือนให้นั้นให้นั้นแต่ว่าสูงเหมือนให้นั้นลมมด นู่น อันนู่นนอนไปแล้ว โอ้ โห หลุดไปเลยเลยทุกคน ลมแรงมากทีนี้ ลมวุบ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 อ่ะ อันนั้นใครเหรอใส่เวทบ่ ตะดำบ่
ถ้าดำเปิดน้ำนะ
อ๋อเขาเปิดน้ำนะ
อืม
เขาเริ่มเปิดน้ำทิ้งแล้วเพราะว่าเขามันออกอะของตะดำคือไม่ล่มเนาะ ไม่ล่มไปแล้วบ่
ลงไปแล้ว
อวยอวยเลย
อืม
ของเฮาก็ถ้าว่าล้มอีกระลอกหนึ่งนี่นอนเลยเด้นี่ นี่ขนาดวายต้นไม่ค่อยสูงนะเนี่ย ถ้าต้นสูงคือให้แรกนอนไปว่าล่ะคนน่ะทุกคน ที่อวยๆกลมๆไปแล้ว ฝน ลมด้วยถ้าฝนซื่อๆน่ะไม่เท่าไรหรอกมันก็ล่มแต่อันไหนที่แบบว่า สูงจริงๆแล้วก็เริ่มใส่น้ำนมอะเนาะแต่อันนี้เขาเพิ่งจะออก นกอะไรนะ แต่นกตะลุ่มนกกระปูด อ้าวนกกระปูดก็ต้นไม้ได้หรอบ่ นกกระปูดขึ้นต้นไม้ โอ๊ดนะ รวงก็ไม่ธรรมดาเด้อทุกคนเดี๋ยวดูรวงเขาก่อนเด้อ เนี่ย รวงก็ใหญ่อยู่เด้ พอได้อยู่แต่ว่า อย่าเฝ้าล้ม ให้ออกผุก่อนไหมเนาะอันนี้เพิ่งกระดองกระแดงมาออก ยังไม่พร้อมกันเลย ตรงนี้ก็ยังทันออก ตรงตรงไหนสูงสูงมันล่มหมดแล้วปะไปดูตรงนู้นตรงที่เรา ถ่ายให้ดูรอบนั้นที่สูงสูงอ่ะ นอนหมดไปละมั้ง อีหลีอีหลอ โอ้ย ต้นข้าวไม่ค่อยสูงคือล่มจ้ะ เออ
สูงมัน
สูงบ่
เออคะนาสูงที่สุด
พุ่นนอนไปเลย
อืม
พุ่นพุ่นพุ่นอันนู้นอันอันที่ตั้งตั้งที่
เจ้าลงเจ้าลงไปท่วมหัวเจ้าเนี่ยน่ะ
มันแม่นอยู่แต่ว่ามันโอ้ยนอนหมดแล้วตาอันนี้มันจะเสียไหม เสียหายไหม
สิเสียไปเสียอยู่หั่นนอนอยู่หั่น
<laughs> โอ้ย
บ่เสียดอกเดี๋ยวก็ตั้งคอขึ้น
คักแท้ ของเขาคือไม่ค่อยล่มเนาะ
ไปคือกันหมดแล้วพุ่นน่ะ
แค่เอ็นเอ็นซื่อ
หมู่ปฟาบหมด
ๆอันตรงนี้นะงามงามเด้ สูงจนเทินเลยแหละมุมนี่นะนอนไปหมดแล้วตรงไหนสูงก่อนเพื่อนนะนอนไปหมดแล้ว ให้นู่นก็น่าจะนอนไปแล้วแหละอันสุดท้ายนะเพราะว่า ก็จะสูงระดับนี่ อุ๊ยยังไม่อยากให้นอนตอนนี้เนาะ รออีกจักหน่อยก็ไม่ได้
นอนแล้วง่วงใกล้ค่ำ
<coughs> ฝนก็มาเร็วฝนมาก็ไม่เป็นไรหรอก แต่จะเอาลมมาทำไม โอ้ คักเห็นเนาะ น้ำนี่ก็ บัดที่นี่ก็เปื้อมปุ๊บๆเลย แต่ว่าให้ตกตอนนี้แหละดีที่สุดเพราะว่าเดี๋ยวก็จะไปตกตอนที่เราเกี่ยวแล้วก็ตากเนี่ยชอบเป็นแบบนั้นทุกปีเลย พอเกี่ยวเขาแล้วเอาไปตากแล้วนะก็ตกอย่างนี้แหละตกแรงโอ้โหเปิดไม่ได้เลยไม่มีแดด พอเวลาเราเลิกตากเขาเก็บเขาแล้วแดดได้บัดนี้ เลี้ยงงัวนะโอ้โห สุดยอด สุดยอดก็เทวดาฟ้าดิน <laughs> อันนี้ยังไม่ล่มเพราะว่าเขายังไม่ออกแล้วตรง ที่ต่ำๆอยู่ตรงนู้นให้นู่นนะ ไม่เป็นไร ยังตั้งตะป๊อบตะแป๊บอยู่ ไม่คิดว่าตรงนี้จะล่มเพราะว่าเขายังออกไม่เต็มที่เลยเมื่อเช้านี่มาดูก็ยังโอ้เพิ่นเริ่มแล้วอ่ะ สงสัยเพิ่นนักลวง ยังไม่ได้ใส่น้ำนมเลยเด้ พูนอย่าว่าแต่ของเราเลยของเขาก็ไปคือกัน ของเขายิ่งต้นใหญ่เนาะเพราะว่าเขาเขาห่าง ของเรามันถี่มันไม่น่าล้มมันมีแรงดันกันไง ห่างนะมันสมควรล้มเพราะว่ามันรวงใหญ่แล้วมันห่างนอนได้เนาะอันนี้มันถี่มันอาจจะดันกันไว้ก็ไม่ดันนอนสบายเลยเขาถามว่าฝนตกอยู่ได้นี่ทุกคนไม่ใช่ว่าฝนหยุดเด้ฝนตกอยู่ที่อย่างงี้ละตกมาดีจังน้ำกำลังจะโอเคอยู่เพราะถ้าฝนไม่ตกเดี๋ยวเราออกผุจังหน่อยเราก็เริ่มไล่น้ำทิ้งแล้วเนาะเดี๋ยวมันจะลุยน้ำเกี่ยวอีกแหละเขาเราถ้าว่าได้เยอะเราขายมันก็จะมีปัญหาตรงลุยขี้โคลนนี่แหละ <laughs> มีขี้ดินนี่แหละความชงความชื้นมาหมดแล้วบัดนี้อู้คักกินคักกินตรงนี้นะคักกินคักกินฝนตกใส่หัวตอนนี้มันจะตกอีกกี่วันก็ยังไม่รู้ก็ดูข่าวก็มีพายุเข้าปะถ้าตาชอบดูโทรศัพท์
พายุ อืม พายุว่าพายุเข้า
เอาพายุเข้าอีกแล้วทุกคนเอ้ยพอที่นี่พายุเข้าอีกแล้วโอ๊ดนอนคักนอนแน่แท้แม่เอ้ย <laughs> นอนคักนอนแน่แท้โอ้โหสุดยอดเลยปกติก็จะเดินไปนู่นแหละนู่นก็นี่ฝนคือจะไล่แล้วแหละคือจะไม่ได้เดินไปดอกเอาถุงพลาสติกไหมโอ้ยโอเคทุกคนเอ้ยแค่นี้เลยเด้อฝนตกใส่หัวเปียกหมดแล้วนี่สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะคะขอบคุณทุกการรับชมนะจ๊ะขอบคุณค่ะสวัสดีจ้ะไปแล้วจ้ะบ๊ายบายพุ่นนะนอนหมบอาฟ้าเพราะจะไปนอนกับเขาสำเร็จโอ้ยฝนตกแรงนี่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 หมวกเราเนี่ยหมวกเรา
โอเค